สำหรับน้องปอมวัยลิงแบบนี้นะครับวัยที่ผลัดขนแบบหนักๆแบบนี้เนี่ยหลายคนก็จะเริ่มอุ้ยทำไมหมาฉันไม่สวยขนไม่ดี จริง ๆ มันไม่เกี่ยวนะครับมันเป็นช่วงวัยของเขาที่เขาจะต้องผลัดขนเป็นลิงแบบนี้อยู่แล้ว แต่ในลักษณะการตัดขนที่กำลังจะสาธิตต่อไปนี้นะครับเราจะตัดแต่งได้สำหรับน้องปอมที่ขนแบบผลัดขนเยอะๆ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการแปลงโฉมเด็กลิงลิงแบบนี้นะครับให้เป็นน้องปอมหมีหมีสวยๆนะครับเราจะมาดูกันว่าเราจะเป็นมีวิธีการตัดแต่งขนยังไงแต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าลักษณะเวลาการผลัดขนมี2แบบผลัดขนแบบนี้เนี่ยฝั่งนี้นะครับก็คือเป็นขนแบบสำลีอันนี้เราจะไม่ตัดเลยนะครับต้องบอกไว้ก่อนเราจะไม่ตัดไม่ไถท้องไม่ไถขนก้นในลักษณะน้องปอมที่เป็นขนสำลีแบบนี้ไม่เอานะครับสิ่งเดียวที่เราจะทำได้คือตัดเล็บเล็มขนเท้าคือเล็มขนปลายเท้าให้กลม เล็มขนปลายหูแค่นั้นเองนะครับ สำลีแบบนี้ไม่ตัดนะครับไม่ใช่ว่าเรามาทำคลิปสอนการแต่งขนในช่วงวัยผลัดขนแล้วลูกค้าจะไปตัดกับที่เป็นขนสำลีแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับโอกาสเสี่ยงขนช็อตสูงมากนะครับช็อตแล้ว black skin เยอะมากเพราะฉะนั้นอย่าทำนะครับต้องดูว่าอย่างน้องปอมที่เป็นขนอย่างเงี้ยผลัดขนหนักๆเนี่ยเราสามารถเล็มๆให้มันเข้ารูปเข้าทรงได้เปลี่ยนจากลิงให้เป็นหมีให้ได้นะครับแต่ถ้าอย่างนี้ไม่เอาเลยนะครับอันนี้ขอร้องไว้เลยนะครับว่าไม่ตัดอะไรใดๆทั้งสิ้นหวีอย่างเดียวฉีดสเปรย์หวีขนแปรงขนไม่ให้ขนพันกันอย่างเดียวรอจนกว่าขนหยาบจะออกมาอาจจะปีครึ่งถึง2ปีนะครับอันนี้ไม่ทำอะไรเลยโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะแต่งขนสำหรับน้องปอมที่เป็นขนลิงลิงหน้าลิงลิงแบบนี้ยังไง นะครับผมสำหรับน้องปอมวัยลิงแบบนี้นะครับวัยที่ผลัดขนแบบหนักๆแบบนี้เนี่ยหลายคนก็จะเริ่มอุ้ยทำไมหมาฉันไม่สวยขนไม่ดีจริงๆมันไม่เกี่ยวนะครับมันเป็นช่วงวัยของเขาที่เขาจะต้องผลัดขนเป็นลิงแบบนี้อยู่แล้วนะครับแต่ในลักษณะการตัดขนที่กำลังจะสาธิตต่อไปนี้นะครับเราจะตัดแต่งได้สำหรับน้องปอมที่ขนแบบผลัดขนเยอะๆขนไม่ได้เป็นสำลีเหมือนเมื่อสักครู่ที่ผมทำเป็นตัวเอามาให้ชมกันนะครับเพราะเราจะมาทำยังไงให้เขาดูดีได้ในลักษณะการผลัดขนที่ผลัดเยอะแบบนี้นะครับแต่จริงๆต้องบอกไว้ก่อนว่าเดี๋ยวสักพักพอขนมาแล้วเขาจะสวยแน่นขึ้นมาดังนั้นวันนี้เนี่ย มาเอาใจคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกที่แบบว่าหน้าลิงลิงแบบนี้นะครับเราจะมาแปลงโฉมจากลิงให้เป็นหมีให้ได้นะครับวันนี้นะครับสิ่งแรกทริคแรกที่จะบอกเลยตัดเล็บให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ช่วงวัยนี้ขาเขาจะดูยาวดูน่าเกลียดดูเก้งก้างสิ่งหนึ่งที่มันทำให้ดูยาวดูแหลมก็คือขนตรงปลายตรงนี้เราสามารถ เล็ม ตรงปลายแบบนี้เล็มนิดเดียวนะครับให้มันเข้ารูปเข้าทรงเห็นไหมครับ ข้างที่ยังไม่เล็มมันจะดูทำให้ขาดูเรียวยาวแหลมแบบนี้ข้างที่เล็มแล้วเนี่ยมันจะดูแบบดูขามนๆขึ้นมาหน่อยสั้นๆขึ้นมาหน่อยเห็นไหมครับแค่นี้เองการเล็มแค่ตรงนี้ง่ายมากๆนะครับมันจะทำให้น้องปอมของเราดูลักษณะที่เปลี่ยนไปนะครับสำหรับวันนี้สปอนเซอร์นะครับของเราก็คือกรรไกรนะครับสปอนเซอร์ตัวเองนะครับผมจะบอกว่าหลายท่านสนใจกรรไกรนะครับผมกรรไกรก็มีจำหน่ายแล้วนะครับที่ Heropom ของเรานะครับผมเป็นเซตกรรไกร 1,990 บาทนะครับไม่แพงเลยนะครับผม เราก็เล็ม ให้มนๆพอมนแล้วเนี่ยขาเขาก็จะดูกลมดูสั้นเข้าไปเองนะครับผมเห็นไหม แต่เราจะไม่ได้เล็มแบบพุดเดิ้ลนะครับก็คือเล็มให้เท่ากับความยาวของเล็บนะครับที่เราตัดนะครับดังนั้นเราต้องตัดเล็บก่อน เราจะได้รู้ว่าพื้นที่ที่เราจะต้องเล็มเนี่ยอยู่ตรงไหน ตรงอุ้งเท้าอย่างเงี้ยในวัยที่เป็นลิงลิงแบบนี้อายุ 5-6 เดือน 4 เดือนแบบเนี้ย เราก็ต้องเล็มนิดนึงเพื่อไม่ให้ เขาลื่นนะครับ แบบนี้และอีกอย่างหนึ่งนะครับจะต้องบอกว่าลักษณะหน้าเนี่ยช่วงผลัดขนจะดูหน้าดูแหลมแต่จริงๆอ่ะความยาวมันเท่าเดิมนะครับแค่ข้อนิ้วความยาวไม่ได้ยาวเลยแค่ข้อนิ้วแต่ทีนี้ขนตรงนี้เขายังไม่ขึ้นมาในช่วงวัยผลัดขนเนี่ยขนแก้มจะหายก็จะดูหน้าแหลมขึ้นมาแต่พอขนแก้มเขาออกมาเหมือนเดิมหน้าก็จะดูทู่ลงนะครับมันไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเวลาหมาผลัดขนต้องใจเย็นๆหวีขนไม่ให้พันกันตกแต่งได้นิดหน่อย เดี๋ยวผมจะมาเล็มที่ขนที่หูให้โค้งมน พอขนหูเขาโค้งมนแล้วเนี่ยจะต้องบอกว่าเห็นไหมครับหน้าเขาก็จะดูแบบข้างที่ตัดกับข้างที่ไม่ตัด ข้างฝั่งเนี้ยพอหูแหลมขึ้นหน้าก็จะทำให้ดูแหลมขึ้นด้วย เห็นไหมครับพอเราแต่งแล้วเนี่ยมันมนหน้าก็จะดูกลมขึ้นเดี๋ยวเราทำทั้งสองข้าง เราเล็มขนหูทั้งสองข้างเห็นไหมครับเห็นไหมพอเราเล็มแล้วหน้าดูดีขึ้นเลยนะครับเริ่มดูมนดูกลมขึ้นแล้วเนี่ยครับผมนี่คือเทคนิคนี่คือทริควิธีการนะครับ อย่าไปไว้ขนที่หูให้มันดูแหลมๆแบบนั้นนะครับเพราะหน้าหมาของเราเนี่ยหน้าน้องปอมก็จะดูแบบยาวไปเลยนะครับทีนี้ก่อนตัดแต่งเนี่ยเราก็ต้องเคลียร์ขนให้มันดีๆก่อน ขนที่พันกัน ขนที่พันกันแบบนี้ ทีนี้สำหรับขนที่ผัดเยอะๆแบบนี้เราก็จะเริ่มเล็มตรงส่วนที่มันชี้ๆแล้วนะครับโดยจะใช้ตัวกรรไกรซอยนะครับ ใช้ตัวกรรไกรซอยผมก็จะเริ่มเล็ม อย่างนี้เราเล็มไปก่อน เล็มไปเลยนะครับผม ตรงอกมันไม่มีขนให้เราไอ้นี่อยู่แล้วแต่ว่าไม่ใช่เป็นการตัดสั้นนะครับคือการเล็มเล็มตรงปลายๆออกก่อน เราเปลี่ยนมาใช้กรรไกรเป็นกรรไกรซอยแล้วนะครับเพื่อที่จะเล็มนะครับ เล็มที่มันชี้ๆออกไป ก็จะทำให้เขาดูดีขึ้น ไม่ต้องไปเล็มเข้าลึกมากนะครับเพราะว่าอะไรเพราะเดี๋ยวเราต้องเลี้ยงขนเนี่ยให้ยาวขึ้นมานะครับผมเพราะเดี๋ยวช่วงที่เขาเริ่มขนที่จะขึ้นมาเนี่ยช่วง7เดือน8เดือน9เดือนเนี่ยขนเขาจะมาเร็วมากแล้วเดี๋ยวก็จะกลมสวยเองนะครับแต่ตอนนี้เราสอนเทคนิคคือ เล็มขนในช่วงวัยที่ผัดขนนะครับผม ให้ดูแบบดูน่ารักให้พอดูแบบไม่ขี้เหร่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถเล็มไปเลย เล็มตรงที่ชี้ออกนะครับเล็มจากบนลงล่างนะครับ เล็มจากบนลงล่าง เล็มไปก่อนเดี๋ยวมันก็เริ่มเข้าทรงไปเอง วัยผัดขนแบบนี้นะครับสำหรับตัวผู้เนี่ยก็จะเป็นแค่ช่วงเดียวนะครับช่วงวัยอายุประมาณนี้แหละประมาณ 6-7 เดือน5เดือน6เดือนช่วงนี้นะครับ พอหลังจากนั้นโตขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะไม่มีแล้วช่วงผัดเยอะขนาดนี้แต่แน่นอนสำหรับน้องตัวเมียถ้าเขาเลี้ยงลูกเสร็จนะครับเขาก็จะผัดแบบน่าเกลียดประมาณนี้อีกรอบนึงนะครับแต่ขนที่หน้าก็จะไม่ได้หายไปเยอะแต่ว่าที่ตัวเขาก็จะผัดแบบชัดเจนเลยว่าน่าเกลียดนะครับ แล้วก็จะเล็ม เวลาตัดขนจริงมันก็ไม่ได้ฟุ้งนะครับเราใช้กรรไกรซอยรอบค่อยรูดออกทีเดียว ตอนนี้คือผมเล็มเก็บทั้งตัวไปก่อน เล็มเก็บเข้าทรงทั้งตัวไปก่อน เล็มที่ชี้ๆเห็นไหมครับเนี่ย ในกรณีที่ผัดขนหนักๆเงี้ยเราเล็มได้นะครับเพราะพวกนี้โอกาสที่จะขนช็อตจะไม่ค่อยมีแล้วก็เป็นขนในช่วงวัยที่เราสามารถเล็มสั้นได้นะครับแต่ถ้าขนสำลีแบบเมื่อสักครู่นะครับน้องปอมที่แบบหน้ามีหมีขาใหญ่ๆแบบเมื่อสักครู่ขนสำลีเยอะๆไม่เอาเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าหลังจากที่เราแต่งเนี่ยตรงหน้าเขาเนี่ยก็จะเริ่มดูมนขึ้นแล้วเดี๋ยวเราหวีขึ้นมาหน่อย แต่งไอ้ขนชี้ๆออกไปหน่อย แป๊บๆใจเย็นลูก ทีนี้ ตัวช่วยอีกตัวหนึ่งผมก็จะใช้กรรไกรตัวกรรไกรโค้งเนี่ยเล็มเก็บขอบหน้าให้นิดนึง เพราะหน้าเขาก็จะดูกลมมน เห็นไหมครับ นี่เล็มเก็บขอบหน้าให้ดูเป็นสิงโตน้อยเดี๋ยวแป๊บนึงลูกแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ชิวชิว ไหนดูซิดูซิเห็นไหมครับว่าตรงหัวเขาเนี่ยก็จะเริ่มมนขึ้นแล้ว เราก็จะเล็มเก็บ ให้มันดูเนียนขึ้นหน่อย หลังจากเมื่อกี้เราใช้กรรไกรซอยไปแล้วนะครับ ก็จะเก็บรูปหน้าให้นิดนึง ใช้มือล็อกคอไว้นะครับ แต่ถ้าเขาดิ้นเราต้องปล่อยนะครับถ้าเขาดิ้นเราต้องปล่อย เพื่อที่เขาไม่แบบเขาจะได้รู้สึกว่าไม่โดนบังคับจนเกินไปนะครับ เห็นไหม สามารถทำเองที่บ้านได้ครับผม เขาก็จะเริ่ม สิ่งหนึ่งที่จะบอกนะครับเราไม่ตัดขนตรงนี้นะครับตัดขนตรงหูข้างในตรงเนี้ย ตัดแบบเนี้ยแล้วทำให้หูมันใหญ่ขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับเราต้องพยายามเก็บขนตรงนี้เพื่อให้มันบังใบหูไว้นะครับเพื่อให้ขนตรงเนี้ยบังใบหูทีเนี้ยน้องเขาจะดูหูเล็กดูมนกลมไปกับโครงหน้าของเขานะครับเพราะฉะนั้นอย่าพยายามไปตัด ขนหูข้างในตรงหัวตรงหน้าหูตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่เอาเลย เห็นไหมครับก็จะเริ่มดูแบบดูมนขึ้นกว่าเมื่อกี้นิดๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บตรงคออีกหน่อยนึง ย้ำอีกครั้งนะครับการแต่งขนแบบนี้สำหรับน้องปอมที่ผัดขนหนักๆเท่านั้นนะครับเพราะถ้าเป็นขนสำลีนะครับจากต้นคลิปที่เราอธิบายไม่ตัดเลยนะครับผมไม่เอานะครับ เดี๋ยวมีภาวะขนช็อต black skin นะครับ เย้ ส่วนขนที่ตัวเราก็ใช้กรรไกรซอยเล็มๆก็พอ ตรงหน้าขาตรงนี้เล็มได้นะครับ คือมันคือการเก็บเข้ารูปเข้าทรงนั่นเองนะครับ เขาก็จะดู ไม่กระเซาะกระเซิงนะครับผมก็จะดูดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราหวีตรงคอนิดนึง เพราะอีกสักเดือน2เดือนขนก็จะขึ้นมาแบบหนากว่านี้มากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะหวีแค่ขนที่มันดูชี้ๆออกไปแค่นั้นเอง ชิวๆ ฮัลโหลฮัลโหล ไหนดูซิไหนดูซิ เอ๊ะได้ยิน ไหนดูซิลูกไหนดูซิดูซิ นิดเดียวนิดเดียว แน่เริ่มซนแล้วเรา ไหนดูซิดูซิดูซิก่อนดูก่อนดูก่อนเอ้ยยืนดีๆยืนดีๆ เราก็เล็มคล้ายๆประมาณนี้นะครับผม ส่วนขนที่เสียก็ต้องหวีนะครับให้มันหลุดออก ตรงหางเนี่ยจริงๆไม่อยากให้ไปทำอะไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวขนหางมันต้องยาวออกมากว่านี้ ตรงหางเรายังไม่ต้องไปทำอะไรมากนะครับเราแค่เล็มๆเล็มเก็บทรงไปก่อน เดี๋ยวเราเล็มรอบแรกไปแล้วเดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขาวิ่งให้ดูก่อนนะครับว่าพอเราเล็มแล้วเข้าทรงแล้วเนี่ยทรงมันโอเคไหมนะครับผม เดี๋ยวก็เก็บตรงหน้านิดนึง โอเค เริ่มดูหมีขึ้นมาแล้วจากตอนแรกนะครับก็จะดูน่ารักขึ้นนะครับเดี๋ยวเราลองไปปล่อยกันก่อนนะครับว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราแต่งขนให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ